ข่าวแรกค่ะเราไปดูเรื่องราวของน้ำกินน้ำใช้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากันก่อนเลยนะคะโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองก็ปรับลดการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนลงแล้วนะคะเพื่อให้น้ำนั้นมีเพียงพอสิ้นสุดฤดูแล้งนี้ค่ะ นายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองกล่าวถึงสถานการณ์เขื่อนลำตะคองล่าสุดนะคะแจ้งว่าเขื่อนลำตะคองเนี่ยปรับลดปริมาณน้ำที่ปล่อยออกจากเขื่อนสำหรับสามกิจกรรมหลักตามมาตรการประหยัดน้ำของกรมชลประทานเนื่องจากห้วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนค่ะทำให้มีฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่ค่ะ ทางนี้นะคะในระยะนี้เขื่อนมีการส่งน้ำออกจากเขื่อนโฟกัสเฉพาะน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลักค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนที่ทำนาปรังท้ายเขื่อนลำตะคองอย่าปิดกั้นฝายเพื่อสูบน้ำทำนาปรังตลอดสายน้ำลำตะคองเนื่องจากเขื่อนมีปริมาณน้ำน้อยและขอให้ประชาชนที่อยู่ด้านท้ายเขื่อนลำตะคองงดสูบน้ำทำนาปรังนะคะเนื่องจากส่งผลกระทบกับประชาชนที่ต้องการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคค่ะ